สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda CRV นะคะ คันนี้ราคาถูกมากๆนะคะทุกท่าน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ขายตามสภาพนะคะ เพราะสีสันไม่ค่อยสวยนะคะทุกท่าน มีริ้วรอยมีซีดตามอายุการใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ เดิมๆพร้อมใช้เลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น แอร์เย็นสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดแก๊ส ภาษีไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆนะคะ Honda CRV นะคะ คันนี้นะคะราคาเบามากๆนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอนนะคะทุกท่าน ภาษีก็ไม่ขาดนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดเลยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าอยากให้สวยอยากให้วิ้งกว่านี้นะคะ ไปหุ้มเบาะใหม่นิดหน่อยนะคะทุกท่าน และอาบน้ำใหม่แค่นั้นนะคะ สวยวิ้งเลยค่ะ ราคานี้ไม่แรงนะคะทุกท่าน ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ แนะนำให้เดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ